สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับ วันนี้พาทุกท่านเข้าไปชมบ้านสวนพร้อมนำเสนอขายครับ พื้นที่ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ ถนนที่ธาราวิ่งอยู่ตอนนี้ก็คือถนนเส้นบ้านดงบังนะครับ ซึ่งเป็นตลาดขายไม้ล้อมไม้ประดับ ตลาดใหญ่อีกพื้นที่หนึ่งนะครับของจังหวัดปราจีนบุรีเส้นทางนี้ครับจะเป็นเส้นทางลัดระหว่างถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามเก่ากับทางหลวงหมายเลขสามสิบสามใหม่ครับนะริมข้างทางครับก็จะมีร้านไม้ดอกไม้ประดับนะเต็มเลยครับนะทุกท่านสามารถมาช้อปปิ้งได้ครับตรงนี้เป็นตลาดส่งใหญ่ที่สุดเลยนะครับโซนภาคตะวันออกเนี่ยนะครับที่แปลงนี้จะห่างจากถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามใหม่ครับเข้ามาประมาณสองกิโลเมตรนะฮะซ้ายมือของธาราครับก็จะเป็นตลาดชุมชนครับตลาดนัดนะมีมินิมาร์ทนะฮะมินิช็อป ซี เจ นะฮะแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นกำลังจะสร้างนะฮะตรงนี้นะฮะแหล่งอาหารเลยนะครับตรงนี้ ขายทุกเย็นครับนะขวามือก็จะเป็น ซี เจ นะฮะซ้ายมือเนี่ยเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นครับ ที่แปลงนี้ครับมีบ้านพร้อมพักอาศัยเลย แล้วก็มีบ้านเช่าด้วยนะครับตรงนี้ขายอยู่ที่ แปดล้านห้าแสน ครับ ในเนื้อที่สี่ไร่นะฮะเมืองไม้ดอกไม้ประดับครับศูนย์บริศูนย์บริการนักท่องเที่ยวทางการเกษตรครับตรงนี้ แล้วก็ขวามือเนี่ยครับก็จะเป็นบ้านสวนมารีครับ เข้ามาห่างจากโรงเรียนดงบังเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตรครับนะเราเข้าไปประมาณสามร้อยเมตรครับถึงบ้านสวนของเราครับนี่ครับไม้ดอกไม้ประดับไม้ล้อมครับเต็มเลยนะฮะถ้ามีพื้นที่นะครับจัดสวนจัดอะไรพวกนี้ครับมาตรงนี้จบเลยนะครับ มีทุกสายพันธุ์นะฮะครับตอนนี้ธาราก็มาถึงบ้านสวนที่ต้องการที่จะนำเสนอขายแล้วนะครับ ตรงนี้นะแนวเขตของเราครับแนวเลยนะครับเริ่มจากหมุดนี้นะแล้วก็ตัดขึ้นไปครับนะฮะตามเสานี่เป็นพื้นที่ของเราทั้งแถบเลยนะที่ธารายืนตรงนี้ครับเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับนะที่ของเราก็จะอยู่ฝั่งด้านในฝั่งนี้ เนี่ยครับ ตรงนี้เหมาะมา ทำเป็นบ้านสวนบ้านพักอาศัยได้เลยครับบรรยากาศดีครับปราจีนบุรี นะหรือว่าจะต่อเติมเป็นพื้นที่ให้เช่าครับเป็นรีสอร์ทโฮมสเตย์พวกนี้ได้เลย ด้านในตรงนี้ครับมีบ้านอยู่สามหลังนะฮะด้านในตรงนี้ครับมีบ้านอยู่สามหลังครับ ไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อมครับ และก็ทางเจ้าของแปลงครับขุดบ่อบาดาลนะฮะ ไว้เป็นบ่อบาดาลน้ำลึกครับ ซึ่งถ้าหากนะครับลูกค้าต้องการที่จะมา ทำร้านขายไม้ส่งไม้ดอกไม้ประดับครับแปลงนี้ก็เหมาะเลยนะฮะตรงนี้เนี่ยครับ นะมีปลูกผลไม้ไว้บ้างประปรายครับมีมะม่วง ขนุนทุเรียนลำไย ครับ อยู่ใกล้ตัวเมืองครับจากตรงนี้ไป ตัวเมืองครับธาราเปรียบเทียบจากห้างโรบินสันปราจีนบุรีระยะทางประมาณสิบสองกิโลเมตรเท่านั้น ไปศูนย์ราชการจังหวัดปราจีนบุรีครับระยะทางประมาณสิบสี่กิโลเมตร นะครับมีพื้นที่เหลือว่างให้ ปรับปรุงเพิ่มเติมได้เลยตรงนี้ครับ อาจจะทำเป็น บ้านน็อกดาวน์รีสอร์ทนะฮะให้เช่า รายวันรายเดือนได้เลยครับ นะครับตรงนี้นะครับทางเจ้าของบ้านนะครับ ปลูกบ้านนะฮะไว้สำหรับให้เช่านะฮะมีอยู่สองหลังนะครับตรงนี้ หลังหลังคาสีฟ้าๆฝั่งนู้นนะครับให้เช่าอยู่เดือนละ สี่พัน นะฮะและก็หลังนี้ครับมีอยู่สองล็อกนะฮะ ปล่อยเช่าไปแล้วหนึ่งล็อกหนึ่งห้องนะฮะ ก็ปล่อยเช่าอยู่ที่ สามพัน บาทครับเหลือว่างหนึ่งห้อง ครับตรงนี้ นะครับพื้นที่เหลือครับสามารถปรับปรุงพื้นที่ปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ยครับปลูกต้นไม้เนี่ยครับไม้ล้อมเนี่ยครับ ชมพู่นะปลูกขายได้ครับต้นโมก พวกนี้ครับได้เลย ปลูกพริกข่าตะไคร้เนี่ยเก็บขายได้นะฮะอยู่ใกล้ตลาดด้วยนะฮะตรงนี้ นะครับ ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ตรงนี้ครับไม้ล้อมตรงนี้ ถ้าเกิดว่า นะครับถ้าเกิดว่าโตแล้วนะฮะเราไม่ต้องขุดเองนะครับ ทางพ่อค้าเนี่ยมารับซื้อถึงที่เลย มีเลี้ยงไก่ชนด้วยครับตรงนี้ครับมีซุ้มไก่ เนี่ยนะครับแนวเขตของเราครับมาจนถึงเนี่ยครับ แล้วก็ตัดขึ้นไปเนื้อที่สี่ไร่เต็มนะตรงนี้ครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จอเลย เราทำการตลาดดีครับสร้างรีสอร์ท สร้างโฮมสเตย์ห้องพักห้องเช่าครับ ปักหมุดนะลูกค้ามีแน่นอนครับ ลูกค้าที่มาจากหลายๆที่ครับทั่วประเทศครับมารับต้นไม้ก็จะหาโรงแรมรีสอร์ทพัก ค้างคืนนะฮะแล้วก็ขนขึ้นแล้วก็ตีรถกลับ นะไปส่งครับ โซนนี้ ตรงนี้เรามี คนเช่าแล้วนะสองหลังนะฮะรายได้ก็อยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับก็เหลือว่างอยู่หนึ่งหลัง นะ การเดินทางครับถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดกิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรครับจากตรงนี้ไปทะเลบางแสนครับชลบุรี ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตร จากตรงนี้ไปด่านเขาใหญ่ฝั่งปราจีนบุรีครับ ระยะทางประมาณสิบหกกิโลเมตร เนี่ยนะครับแนวเขตครับมาจนถึงมุมนี้ ครับวันนี้ธาราพาทุกท่านนะครับเข้าชม บ้านสวนนะบ้านพร้อมที่ดิน มีทั้งหมดอยู่สามหลังนะครับ วันนี้ธาราสังหาปราจีนครับพาทุกท่านเข้าชมบ้านสวนพร้อมที่ดินครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขายพื้นที่ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีธาราพาทุกท่านเข้าชมไว้เพียงเท่านี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเรื่อยมาครับ พื้นที่ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับอยู่ใกล้ อยู่ในชุมชนไม้ดอกไม้ประดับดงบังปราจีนบุรีครับอยู่ใกล้ตลาดนัดดงบังอยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก มินิมาร์ทมินิช็อปครับ ธาราพาทุกท่านเข้าชมไว้เพียงเท่านี้ ธารากราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเลยมาธารากราบขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้ธาราขออวยพรให้ทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาล ไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับ โชคดีมีชัยทุกท่านครับ ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ